เขมรดิ้น อินเดียสร้างนครวัดแห่งใหม่ใหญ่กว่าเดิม เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากในตอนนี้ หลังจากที่มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งได้โพสต์เรื่องราว ในเพจ Amazing World Culture Club ไว้ว่า กองทุนทางศาสนาแห่งหนึ่งของอินเดีย ประกาศจะสร้างนครวัดแห่งใหม่ ที่ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิม ขึ้นที่ริมแม่น้ำคงคาของแดนภารตะ ได้มีการจัดพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพื่อชำระที่ดินในรัฐพิหารของอินเดีย พื้นที่จะใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างโบราณสถานจำลองให้มีความบริสุทธิ์ไร้มลทิน ทั้งนี้ตามการแถลงของอัจฉริยาคิชอคูนันเลขาธิการของกองทุนมหาวี มันทิ ทรัสต์ เขาบอกว่าโบราณสถานจำลองขนาดมหึมานี้ ออกแบบเอาไว้ให้มีขนาดใหญ่โตกว่านครวัดของเดิมเสียอีก สร้างขึ้นมาด้วยความชื่นชมยกย่องในผลงานของนครวัด อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของอินเดีย สำหรับผมแล้วนี่คืออนุสรณ์สถานอันสุดแสนมหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยสร้างกันขึ้นมา คูนั่นกล่าว ผมเพียงแค่ต้องการสร้างวัดฮินดูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นมาเท่านั้น สิ่งที่ผมต้องการแข่งขันด้วยนั้น ไม่ใช่เพื่อแข่งกับวัฒนธรรมของชาวกัมพูชา แต่เป็นการแข่งขันกับสถานที่ทางศาสนาฮินดูด้วยกัน กระนั้นก็ตามที พวกเจ้าหน้าที่กัมพูชาต่างพากันออกมาแสดงความโกรธขึ้น โดยโต้แย้งว่าองค์การของอินเดียแห่งนี้ ไม่มีสิทธิ์ที่จะลอกเลียนดีไซน์ดั้งเดิมของนครวัด โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนมเปญ ทั้งๆที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า ขอมคือชื่อเรียกทางวัฒนธรรม อารยธรรมที่มีต้นกำเนิดมาจากอินเดีย และกระจายอยู่ทั่วไปทั้งทวีปเอเชีย ขอมไม่ใช่เชื้อชาติหรือสายเลือด ใครรับวัฒนธรรมมาจากอินเดียก็เรียกขอมได้หมด เชื้อชาติส่วนเชื้อชาตินะ ตรงนี้สำคัญ และหลายๆคนมักเข้าใจผิด เขมรเลยเอาของไปเคลมว่ามาจากเขมร ข่าวนี้นานแล้วนะครับ ปัจจุบันเห็นว่าเขียนแบบวางแปลนทั้งหมดเสร็จแล้ว จะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้ รู้แต่ว่ามีชาติหนึ่งน่าจะอดตาย เพราะหากินเป็นอย่างเดียว นึกอะไรอย่างอื่นไม่ได้ อัปเดตคือ ล่าสุดอินเดียเอาเงินตบปากไป ฮุนเซนเงียบละ สร้างเลยจ้า ชาวเขมรเอ๋ย ถึงคราวต้องออกไปประท้วงฮุนเซนแล้วนะ ฮ่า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  ดังนั้นแอดก็เลยไปหารายละเอียดเพิ่มเติมมา ศาสนสถานที่นี้มีชื่อว่า Viraat Ramayan Mandir เป็นโครงการก่อสร้างโบสถ์พราหมณ์ขนาดใหญ่ ในเมืองเกษียารัฐพิหารประเทศอินเดีย ด้วยงบประมาณกว่า 2.1 พันล้านบาท และจะกลายเป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลก หากก่อสร้างเสร็จตามแผน ยอดสูงสุดจะสูงราว2เท่าของนครวัดในประเทศกัมพูชา และมีโถงที่สามารถรองรับได้ 20,000 คน แผนการก่อสร้างเดิมตั้งไว้ที่เดือนมิถุนายน ปี 2015 แต่ถูกเลื่อนออกไปไม่มีกำหนด หลังถูกรัฐบาลของกัมพูชาประท้วงการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างเลียนแบบนครวัด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศตน มณเฑียรนี้จะสร้างขึ้นด้วยการออกแบบเหมือนนครวัดในประเทศกัมพูชา และผสมผสานรูปแบบของราเมศวรมณเฑียร และมีนาคสีโกยิวในประเทศอินเดีย และจะประกอบด้วยวิมาน 18 แห่งที่ประทับของเทพเจ้าฮินดูโดยเน้นที่พระรามกับนางสีดา เริ่มแรกโครงการถูกเสนอโดยทรัสต์มหาวีรมนเทียนจากปัตนา ภายใต้ชื่อวีรนครวัดรามนเทียน ในเมืองฮยีปุระ แต่สุดท้ายทรัสต์สามารถสรรหาที่ดินขนาด 161 เอเคอร์ได้ในอำเภอจัมปาราในรัฐพิหารแทน และโครงการที่จะสร้างที่ฮยีปุระจึงได้ถูกยกเลิกไป ในเดือนสิงหาคม 2012 รัฐบาลกัมพูชาเรียกร้องรัฐบาลอินเดียไม่ให้สร้างสิ่งปลูกสร้างที่เป็นการเลียนแบบนครวัดเหมือนเปียบ โครงการจึงเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Viraat Ramayan Mandir และในที่สุดเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2013 นิติกุมาร ผู้ว่าการรัฐพิหารเข้าร่วมพิธีเปิดตัวโมเดลของโครงการ ที่ตั้งของโครงการอยู่ที่ราว 60 กิโลเมตรจากไวสาลี 120 กิโลเมตรจากปัตนาเมืองหลวงของรัฐ 13 กิโลเมตรจากจากิยา และ 96 กิโลเมตรจากรัฐสุอัน ที่ตั้งของโครงการมีชื่อว่าชนากีนคร ใกล้กับเกซิริยาในตอนเหนือของรัฐพิหาร และมีพื้นที่กว่า 200 เอเคอร์ในอำเภออีสต์จัมปารัน ความกว้าง 2,800 ฟุต และยาว 1,400 ฟุต สูง 405 ฟุต ค่ะแล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวการสร้างนครวัดแห่งใหม่ที่อินเดีย เชื่อได้ว่า หากสร้างเสร็จเมื่อไหร่คงเป็นสถานที่ที่คนทั่วโลกอยากไปเยี่ยมชมกันแน่นอน แล้วชาวกัมพูชาจะขัดขวางประเทศอินเดียได้ไหม และจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อข่าวนี้ ที่แน่ๆได้ข่าวว่าตอนนี้เริ่มมีชาวเน็ตกัมพูชาไปป่วนๆในหน้าเพจของโปรเจกต์นี้บ้างแล้ว คราวนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่ไปตอบไว้ในโพสต์ของเพจ Amazing World Culture Club กันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจนถึงวันที่ทำคลิปนี้ส่วนใหญ่แอดยังเห็นมีแต่คอมเมนต์ของคนไทย ยังไม่เห็นชาวเน็ตกัมพูชามาเถียงอะไร อาจจะกำลังหาข้อมูลอยู่ หรืออาจจะยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องซีเกม เรื่องมวย หรือเรื่องวัฒนธรรมการแต่งกาย มาที่คอมเมนต์แรกกันเลยค่ะ อ้าว แล้วเหม็นจะเคลมยังไง คอมเมนต์ต่อมา สะใจจังตรู คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จัดเลยถ้าอินเดียจะทำก็หนับหนุนเต็มที่ จะให้บริจาคช่วยก็ได้ มันไส้พวกทาสลืมเชือกคล้องคอ คอมเมนต์ต่อมา อินเดียสร้างใหม่ได้อยู่แล้ว วัฒนธรรมอินเดียแข็งแกร่งหลายพันปี ต้นกำเนิดที่แท้จริงของวัฒนธรรมในอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นข่าวดีมากๆสำหรับการบูชาเทพพระเจ้าฮินดู คอมเมนต์ต่อมา สมน้ำหน้าเออาอางนครวัดเขมรรู้ตัวไหมว่ากำลังด้อยค่านครวัดอยู่ อินเดียทิ้งบอมแบบนี้จนลงกว่าเดิมแน่ๆเขมรเอ๋ย คอมเมนต์ต่อมา อินเดียเอาต้นฉบับกลับคืนแล้วเขมรว่าไง น่าจะใส่ภาษาเขมรไปด้วยนะ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ว่าโวยวายไงครับ แต่พออินเดียเอาเงินตบปากเท่านั้นฮุนเซนเงียบ คอมเมนต์ต่อมา ปกติวัดอินเดียก็อลังการในงานสร้างอยู่แล้ว งานนี้ชาติเหม็นจะเงิบทั้งประเทศ น่าสงสาร คอมเมนต์ต่อมา มันกลัวสร้างเสร็จมันก็หมดของทำกิน แล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ว่า กลัวอยู่แค่นั้นแหละ วัฒนธรรมอะไรไม่ได้สนหรอก สนแต่มันนี่ มันนี่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาแล้วแคมจะทำไงดี กล้ากับอินเดียเปล่า หรือเก่งเฉพาะกับไทย ต้นฉบับแบบแคมจะเอาไงกับอินเดียต้นฉบับกว่า เดาว่าแคมเลือกที่จะเงียบ คอมเมนต์ต่อมา สร้างให้เด็กมันดูครับ คอมเมนต์ต่อมา เอาเลยอินเดียจะได้เป็นกลิ่นไอแบบฮินดูของแท้ไม่ใช่เอาพุทธมาใส่ฮินดู ความขลังมันไม่ใช่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เคยมีข่าวเขมรมันประท้วงอยู่ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศที่ไม่ได้เป็นคนต้นคิดจริง ได้ไปก็ไม่มีค่า เพราะคนทำเป็นจริง เขาก็ทำพัฒนาต่อเนื่องจนเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบไทย คอมเมนต์ต่อมาขแมดันไปปลุกยักษ์ให้ตื่นซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมาขแมดิ้นตายแน่5555 คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็นได้ข่าวว่าทางอินเดียยอมลดสเกลปราสาทลงแล้วครับ เพราะเขมรไม่ยอม แล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ว่า มองว่าอินเดียเล่นคำครับ บอกจะแก้ไขแปลนบางส่วน แล้วก็เอาเงินให้เขมรไปบูรณะนครวัดเอา เขมรคิดไม่ทันหรอกครับ เห็นเงินก็รีบคว้าแล้ว เชื่อว่าไม่ได้ให้เปล่าจะต้องมีสัญญามัดว่า ห้ามงองแงอีกสร้างเสร็จรับประกันเงิบ คอมเมนต์ต่อมา ขออนุญาตเหม็นยังครับ และคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้บอกว่า ล่าสุดอินเดียเอาเงินตบปากไปฮุนเซนเงียบละ 5555ฮุนเซนกราบบอกว่าอินเดียสร้างเลยจ้าเขมรเอ๋ยอย่ามาเห่าที่นี่ มึงต้องออกไปประท้วงฮุนเซนแล้วนะ อย่ายอม ตายตายแบบนี้เขมรตายหมดแน่ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทย แล้วผู้ฟังมีความรู้สึกยังไงต่อเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดหรือเพิ่มเติม พิมพ์ทิ้งไว้ได้ ทางช่องจะนำไปปรับปรุง และไปหาข้อมูลมาเล่าเพิ่มเติมให้อีกนะคะ สุดท้ายถ้าแอดออกเสียงภาษาคำไหนผิดต้องขออภัย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ